อ๋ออยากนอนเล่นกับหมีแก
อ๋อระวังชนลูก โอ้กำลังเดินรองเท้า
ไป ไหนยืนตรงไหนลูก
นี่หมีชุดไทย
นี่มันมานั่งอย่างนี้เร็ว KITTY MIMMY
อุ้ยไปอยู่ปล่องไฟไหม
มาโผล่ตรงนี้เร็ว
ไปโถตรงปล่องไฟไหม
มี Happy Birthday ด้วยนะ ไปเป่าเค้กเร็ว
ไปเป่าเค้กกับพี่หมีเร็ว หูหมีแต่งงานเป็นแผงเลย
น่ารักนะ
เป่าเค้กร้องเพลงนี้
Happy Birthday นะลูก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเค้กใช่ไหม ลูก ไปตรงนี้กันดีกว่าป่ะ
ไปต่อ
ระวังล้มนะลูก
ระวังลงแล้ว
เข้าไปอยู่ในนั้นไหม
นุ่นเข้าไปในปล่องไฟไหมด้านในนู่นน่ะไป
เนี่ยเข้าไปข้างในป่ะ
ขอ
เข้าไปอยู่ในปล่องไฟป่ะ
ฝาแฝดเต็มเลย ค่ะ
มีอ่ะเข้าไปอยู่ได้ไหม มีฝาแฝดเหรอลูก
โยกโยกอันนั้นโยกเยกมาโยก
เรียกป๊าป๊ามา
ไปดูหมีแต่งงานตรงนู้นหมีแต่งงาน ชึบ
นี่น่ารักจังเลยอ่ะ
ไป
ไป ให้ป๊าป๊ายินด้วยป่ะ
ไม่น่ากลัวหรอกลูกมา โอ้โห
มันนี่เลยลูก
นี่ดู
ป๊าป๊าก็อยู่นี่ไง
หมีตัวใหญ่
ถ่ายรูปกันดีกว่า
โอ้โหหมีตัวใหญ่จังเลย หมียักษ์หมียักษ์
มาแล้ว
เขากลัวตาหมี
เอาป่ะถ้างั้นเดินผ่าน
ป่าเดินมาด้านนี้ป่ะป่ะ
ป๊าป๊าอุ้ม
ป้าป้าอุ้มป้าป้าอุ้มป้าป้าอุ้ม
ป๊ามิมี่มามิมี่ไม่กลัวนี่
มีไม่กลัว
เอามามิไม่กลัวถ่ายเซลฟี่กันเนี่ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวมานะ
มา
บ๊ายบาย
ถ่ายเซลฟี่
เซลฟี่กันหน่อย อู้หมีตัวใหญ่ อู้ อู้ โอเคหมีแต่งงาน อ่ะเดินไปด้านนี้
เจ้าชายนี่เห็นไหม
อ่ะน้องไปเป็นไหนฝาแฝดไม่ใช่ เจ้าชายเจ้าหญิงนี่ไง
ได้
มีแต่งงาน
หนูค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มีแพนด้าอยู่
เจ้าหญิงค่ะ
ค่ะเจ้าหญิงค่ะ โอ้ชุดประจำชาติเนี่ยอันเนี้ย เอาไปดูสิน้องชอบชุดชาติไหนที่สุด
ไปดูสิ
ไปดูสิ มันมีตั้งอาเซียนนะลูก
โอ้โห มาด้วย อ๋อนี่ประเทศไทยลูกหันมาหันมาแล้วถ่ายรูปก่อนเร็วประเทศไทย ไป
ไม่ล่วงล่วง
ยืน ยืนกันเร็ว มาเลเซียเหรอ
Selamat datang ประเทศมาเลเซีย
อ่ะ
Terima kasih อุ้ยนั่นหมีแพนด้าป่ะน่ะตาบนโคนน่ะ
มีหมีแพนด้าด้วยลูกปะ
ป่ะไปดูหมีแพนด้าต่อเร็วค่อยๆลงลูก ค่อยๆลงนะคะวาย
เออ
อู้หมีแพนด้า ฮ่อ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 หมีแพนด้า
มีอะไรตรงนี้
นี่อ่ะตรงนี้อ่ะแพนด้า อันนี้เมืองจีนใช่ไหมเมืองจีนนี่เนี่ยลูก เนี่ยคือหมีแพนด้าที่หนูตั้งชื่อ ลูกหนูอ่ะน้องหนูอ่ะ
พี่หนึ่งเพนด้า
ชอบไปถ่ายกับแพนด้าไหม
ใช่ แพนด้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนี่ยหมีแพนด้าลูก
อ่ะป๊าป๊าหันมามิมี่คิตตี้หันมาหน่อยเร็ว
นั่งนี่แล้ว นั่งนี่อ้าว
ถ่ายรูปกับป๊าป๊าหน่อย
หอมแก้มป๊า เนี่ยมิมี่เนี่ยหมีแพนด้าตัวขาวดำของหนูมันไม่ใช่หมีแพนด้านะแต่หนูตั้งชื่อมันใช่ไหม ไปยัง
ไปเร็ว
ไปดูต่อเนาะ
บาย
บายบายหมีแพนด้าเนาะ
มาสิใช่ไหม
นี่อะไรเนี่ย อยู่ญี่ปุ่น
อะไรก็มี
แม่จำตรงไหนนะคะว่าคนไหนพี่คนไหนน้อง
เลี้ยงประจำจำได้แต่ว่าถ้าไม่งั้นมันจะมีสร้อยข้อมือค่ะ
ใส่สร้อยอะครับ ใส่สร้อยข้อมือซ้ายกับขวาครับ
สร้อยข้อมือ อาหารมาคุณแม่กันเร็ว
หันซ้ายหันขวาหน่อย
อันหนึ่งสอง
อันนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีเอาลืมแล้วไม่รู้ใครคนไหนพี่
กอดให้คุณยายดูหน่อยรักกันให้คุณยายดูหน่อย
กอดกันหน่อยรักหน่อยรักหน่อย รักกัน